สวัสดีค่ะสำหรับในวันอาทิตย์นี้นะเพื่อนๆจริงแล้วในอัดคลิปนี้ไว้แทบจะทุกวันแต่บางคลิปก็ไม่ได้ตัดต่อกันแต่ว่าจุดประสงค์ในการที่ทำช่องลงคลิปก็คืออยากจะให้ดูเรื่องของอาหารในการที่เราจะกินนะคะซึ่งเพื่อนๆจะทานแบบนี้ก็ได้หรือจะ adapt เป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ประเด็นหัวใจของการกินอาหารให้ปลอดภัยก็คือกินแล้วอาหารนั้นเนี่ยจะต้องไม่มีสารพิษสารเคมีไม่ทำให้เซลล์ของเราอักเสบเนาะการปรุงเนี่ยมันก็ต้องไม่ใส่ไอ้ที่มันเป็นวัตถุกันเสียหรือแม้แต่ไขมันก็ต้องใช้ไขมันที่ไม่เป็นไขมันเทียมหรือไขมันทานเพราะว่ามันจะก่อปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดแล้วก็หัวใจของเรานะคะในคลิปนี้เนี่ยก็มาทำอาหารทานเหมือนปกติทุกวัน เพื่อจะให้ทุกคนรู้เนาะว่าเออกินอะไรบ้างเผื่อว่าใครจะอยากจะเอาเป็นแนวทางและถ้าใครอยากจะมีหนังสือที่ปรุงอาหารแบบปลอดภัยเนี่ยนี่ก็มีหนังสือจำหน่ายนะคะราคาเล่มละสามร้อยบาทก็ไปชมนะวันนี้ทำคลิปเป็นเกี่ยวกับเลียงใบแต้วซึ่งใบแต้วเนี่ยเป็นใบที่ปลอดสารเคมีอยู่แล้วเนาะข้อสำคัญเกิดมันเกิดตามฤดูกาลแล้วก็มีสารที่ช่วยต้านการอักเสบต้านมะเร็งอยู่ในนั้นเยอะอยากจะบอกว่าพวกพืชผักที่มันขึ้นเองไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์ยอดอ่อนเนาะใบมะกอกแบบเนี้ยต้นมะกอกอดอกแค หรือว่าไอ้พวกดอกสโหนดอกทองอุไรพวกนั้นมันเอามาทานได้ทั้งหมดเลยค่ะหรือแม้แต่มะรุมเนาะซึ่งมีแคลเซียมที่สูงมากผักกระเฉดแบบเนี้ยแคลเซียมเยอะมากอันนี้ถ้าเรารู้จักกินของในบ้านเรานะคะเราก็จะ happy มีความสุขราคาประหยัดแล้วกินแล้วได้แรงอิ่มได้แคลเซียมได้โพแทสเซียมได้วิตามินแร่ธาตุเยอะแยะไปชมอาหารที่เนททำในวันนี้กันนะคะ
สวัสดีค่ะ สุขภาพดีเราสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ คลิปนี้ชวนมากิน กับข้าวกัน อันนี้เป็นหอมแดงนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าแล้วก็ผักแต้ว หรือบางที่ก็เรียกผักติ้วนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยผงรสหอมร้อนต้านอนุมูลอิสระ มีแบบแห้วหมู พิลังกาสา มีสารต้านมะเร็งเยอะนะคะแล้วก็อันนี้เป็นหอมแดงที่ตำจนละเอียดแล้ว อันนี้ก็เอามาใส่เป็นเป็นเรียง แล้วก็อันนี้เป็นเห็ด นางฟ้า ซึ่งเห็ดนางฟ้าเนี่ย เอาไปต้มมันเหมือนต้มหมูเลยค่ะ กลิ่นมันจะเหมือนหมูเลย แล้วรสชาติก็เหมือน อันนี้เกลือดำนะคะ เพิ่มแร่ธาตุ แปดสิบสี่ ชนิด แล้วก็อันนี้คือผักแต้วหรือผักติ้ว ผักแต้วเนี่ยมีแคลเซียม หนึ่งร้อย มิลลิกรัม แคลเซียมมากถึง หกสิบเจ็ด เอ่อ หนึ่งร้อย กรัม มีแคลเซียม หกสิบเจ็ด มิลลิกรัมนะเพื่อนๆ เราต้องกินแคลเซียมให้ได้วันละพันประมาณเฉลี่ยพันมิลลิกรัมอะเนาะ แต่ว่าเรากินผัก ติ้วหรือผักแต้วเนี่ยจะได้แคลเซียมเยอะ อันนี้ดอกเกลือนะคะ ใช้ดึงทำให้มันหวานขึ้น ไอ้ตัวผักแต้วผักติ้วเนี่ย บางที่เขาเรียกติ้วเนาะ มันจะมีความเปรี้ยวอมฝาด ซึ่งตัวนี้มันช่วยสมานกระเพาะเราด้วยนะคะ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนด้วยนะ มีวิตามินซี ถ้าอยากได้วิตามินซีต้องกินดิบ อยากได้วิตามินเอต้องกินดิบ แปลกไหม เขาเป็นพืชที่ดีมากเลยค่ะ ก็นี่แหละ กินอาหารเพื่อรักษาสุขภาพกันนะ ชอบคลิปนี้ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ อยากได้หนังสือก็อย่าลืมทักมานะ ครัวไร้ผงชูรส ราคาเล่มละ สามร้อย บาทนะคะ คลิปนี้เนลาไปก่อนนะ โชคดีสุขภาพดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ